เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหคือแบบ คือเห็นการ์ดใบนี้แล้วแบบ คือแบบมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนมันต้องโดนแล้วปะไม่มีเหตุผลที่จะไม่เปิดเลยครับ โกคูซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับก็ปล่อย passive skill ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตามหัวข้อเลยวันนี้ จะมา preview แล้วก็วิเคราะห์เลยว่าเก่งกว่า แปด ปีจริงหรือเปล่า นะฮะตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ นะฮะผมไปเห็นคอมเมนต์กันผมยังไม่ได้อ่านนะแล้วคราวนี้ผมลองไปนั่งอ่าน นิดหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกเฮ้ย หรือว่า <laughs> หรือว่าโกคูตัวนี้ จะเป็น แอล อาร์ ที่เก่งที่สุดในเกมหรือเปล่ามาวันนี้เรามาดูและวิเคราะห์กันไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะมาดูความสามารถของ แอล อาร์ โกคูตัวล่าสุดกันเลยดีกว่านะฮะว่า เป็นอย่างไรนะผมโอ้โหต้องบอกว่ามันแค่อ่านแบบอ่านนิดเดียวรู้ว่ามันเก่งอะแต่มันจะเก่งกว่าแปดปีไหมวันนี้มาดูนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ตาม paper paper คือแบบวิเคราะห์ตามหน้ากระดาษเราต้องไปเล่นจริงๆก่อนเว้ยแต่เท่าที่อ่าน skill มาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบอืม <laughs> มามาดูก่อนว่ามันทำอะไรได้แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดอ่าในเกมมากกว่าแปดปีจริงๆคือตอนเนี้ยในระดับผมนะ tier สำหรับผมนะตอนนี้แปดปี จี ที เก่งสุดแต่ถ้าตัวเนี้ยดูแล้วแบบน่าจะโดนโค่นหรือเปล่ามาดูกันนะโอ้ว้าว นี่น่าจะเป็น แอล อาร์ ตัวที่น่าจับตามองมากนะครับของเซิร์ฟ Japan นะมาเลยวิเคราะห์กันตื่นเต้นกันนะ skill มัน ดูผ่านๆตานี่คือโหดแล้วนะครับนี่คือร่างแรกนะ นะครับเป็น แอล อาร์ Super Saiyan สี่ Goku นะครับ lead ดีมาก จี ที Hero หรือ Full Power คีบวกสาม เอช พี Attack and บวก เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแคทแคทที่เก่งแล้วก็กว้างมาก Full Power นี่โหดมากๆแต่จะโหดยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเป็น สายชาวไซย่าสายเลือดแท้แล้วก็ไฮบริดไซยันโอ้โห คือแบบไอ้สองแคทเนี้ยเพื่อนเข้าใจไหมมันกว้างมากและนี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้ จี ที Hero มัน มัน buff เก่งขึ้นไปอีกปกติไม่ก็เก่งแล้วนะนี่เก่งขึ้นไปอีกเอามาที่แปดปีนี่คือแบบโอ้โห คือผมไม่เหมือนไฟบังคับให้ผมต้องเปิดให้ได้เลยนะ พันสามร้อยเม็ดในมือผมสั่นหมดแล้วเพื่อนผมจะโดนกี่เพชรวะ มันโหดขนาดนี้แต่ผมก็ โอ้เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงให้ตู้มาก่อนแต่แต่ตู้มันก็ใกล้มาละ <laughs> เออโอ้ยมันโหดมากมาดูสิบสองคีเพิ่มดีฟหนึ่ง turn เฉยๆโอ้เดี๋ยวก่อนไม่เฉยๆแล้วอ่าตรงนี้นะคือลด พลังโจมตีด้วยผมบอกเสมอว่าตัวละครอะไรก็ตามนะเพื่อนๆที่มีความสามารถนะผมในการที่ลดพลังโจมตีได้ตอนเนี้ยมันเป็นที่ต้องการของเพื่อนๆแล้วล่ะเพราะว่า มันเก่งจริง ตัวละครที่ลดได้งานนี้ผมบอกตามตรงเลยนะ มันเก่งจริงๆ แล้วก็มีประโยชน์กับทีมมากมากๆนะฮะในความรู้สึกของผมอ่ะ เพราะฉะนั้นดีดีตั้งแต่ท่าไม้ตายเลยหนึ่งนะสิบแปดคิเพิ่มพลังป้องกันสี่สี่ turn อย่าโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะสี่ turn หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดโกคูตีซ้ำภายในสี่ turn จะ stack ไปเรื่อยๆ โคตรดี ผมใช้คำว่าโคตรดีนะครับ เป็นตัวที่แบบออกแบบมาแบบเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงเลย เกม เกมสั้นเกมยาวไปได้หมด เพราะว่าไอ้ stack สี่ turn ตัวนี้แม่งทรงคุณค่ามาก มันไม่เหมือนกับการที่เรา stack turn เดียวแล้วปล่อยทิ้ง อันนี้คือภายในสี่ turn stack ได้เรื่อยๆสี่ turn ปุ๊บวนกลับมาใหม่ ซึ่งเกมสั้นเกมยาวไปได้หมด นี่แค่ร่างแรกก็ถ้าไม่ตายดูดี แต่ก่อนผมไม่เคยเห็นนะตัว แอล อาร์ ที่ อ่อ โหดๆขนาดเนี้ยแล้วแบบมี stack ส่วนมากก็ stack ได้ก็มีป่าเบกับทรังอ่ะเออ stack ได้แต่ตัวเนี้ยน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัดเดี๋ยวต้องมาดูนะ คือแค่รู้ว่านี้มันมันดีเอาง่ายเกมเกมยาวเกมสั้นไปได้หมด ดีมากเลย passive skill ทำอะไรได้ครับ คิบวกสาม Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือยืนพื้นของ แอล อาร์ ระดับนี้ต้องประมาณนี้แล้วคิบวกหนึ่งนะฮะผมก็คือคิบวกหนึ่งนะครับ ตามลูกแก้วที่เก็บได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเก็บลูกแก้วอะไรก็ได้ครับคิจะบวกหนึ่งไปด้วยเลยโคตรดีนะครับโคตรดี อันนี้เป็นสีม่วงใช่ไหมคุณคิดว่าคุณเก็บสีอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นสีม่วงคิบวกหนึ่ง สมมติคุณเก็บสีแดงคุณก็บวกไปเลยครับ ก็คือเก็บลูกแก้วปกติเก็บลูกแก้วสมมติเป็นสีม่วงมันเก็บแดงก็บวกหนึ่งแล้วความสามารถมันคีบวกหนึ่งตามจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้ก็คือบวกสองไปเลยครับ เป็นตัวที่เพิ่มคีได้ง่ายมากๆ เรื่องคีไม่มีปัญหาสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ผมมองอย่างนั้นเลยนะ บวกพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย โอ้ สองร้อยแล้วนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ และมีโอกาสอย่างสูงที่จะติด critical เมื่อโจมตีด้วย ultra super คือโจมตีด้วยท่าไม้ตายใหญ่นั่นเองครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆที่จะเป็น critical นี่คือสีม่วงด้วยนะ ว้าว มีความสามารถ cri ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆแต่ต้องเป็นท่าไม้ตายใหญ่แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า คาลุมปันออกแบบมาดีครับ มันบวกคีให้อยู่แล้วไง ตอนที่เก็บลูกแก้วอะไรก็ได้ ฟินฟินครับ สบายสบายครับ ตัวละครตัวนี้โหด <laughs> คือผมมองว่าเราน่าจะเป็นตัวละครที่เราน่าจะยิงคีได้สบาย และยิ่งอยู่ในทีม จี ที Hero อ่ะ คีหรืออะไรพวกนี้มันบวกได้แบบ โอ้โห โหดอยู่แล้วนะฮะ ให้คำว่าโหดอยู่แล้วนะครับผม อ่า เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ โดนโจมตีหรือหลบการโจมตีได้ จะบวกพลังโจมตีอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งบวกพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ว้าว ไม่ว่าคุณจะโดนตื้นหรือคุณจะหลบนะ คุณจะได้ตรงนี้ไปเลย มึงทำมา combo กับแต่หลบ หลบเป็นสีม่วงอ่ะ เออ ดีละมั้ง มันแน่ใจใช่ไหมว่าเราจะหลบอ่ะ <laughs> แต่ก็โอเค ถือว่าเขาออกแบบมาครอบคลุมนะ ก็เพราะมันเป็นสีม่วงไงเพื่อน เออ โอเค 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 ถือว่าโอเคแล้วกันนะ <laughs> เออ เนาะ ก็ไอความสามารถหลบมันน่าจะได้ใช้ตรงนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าถึก จะได้มี damage ใช่ไหมถึกอีก ว้าว ว้าวแล้วนะ นี่ว้าว โอ้โห ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนๆ มา มาดูความสามารถอีก ลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย นี่ลด damage คือดีนะฮะ โอ้โห แล้วก็ยังจะบวกพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และลด damage ยี่สิบ เมื่ออยู่ในการโจมตีแรก ฮะ เมื่ออยู่ในการโจมตีแรก เดี๋ยวนะ คืออยู่ในใน turn ในในบล็อกหนึ่งนี่คือ god เลยป่ะ เพราะยังไงไอ้ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ไปรับตีนอยู่แล้วครับ เพราะว่ายิ่งโดนตีนก่อนอ่ะ ยิ่งบวกพลังโจมตี เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้เหมาะสมก็อยู่ในตำแหน่ง role แรกแบบมาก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 เลยใช้คำนี้เลยมากมากมากเลย มันจะเอามา combo กับ แปด ปีได้ เพราะ แปด ปีเราก็คงไม่อยากให้ให้มันไปอยู่ตำแหน่งแรกถูกไหมเออเราเราเขาคาดหวังกับ แปด ปีเราไปอยู่ตำแหน่งที่ สอง ที่ สาม ที่ว่ามันจะตีแรง เพราะฉะนั้นอันนี้จะมาเติมเต็มในส่วนทีม จี ที Hero ที่ต้องการตัวรับตีน ไอ้ตัวนี้แหละตัวรับตีนที่ดีเลยนะครับ ผมใช้คำว่าดีมากๆด้วย ลด damage เยอะมาก โอ้โห นี่คือร่างแรกนี่เดี๋ยวทำไมความสามารถมึงดีจังวะ มีคิ มีคิ มีหลบจากตัวเองนะครับ แล้วก็โอ้โห damage บวกกระจุยเลยอะ โอ้ standby skill เนี่ยฮะ จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนี้ครับ โดนโจมตีมากกว่า เอ่อ เท่ากับ ห้า หรือมากกว่า ก็คือมากกว่า ห้า ครั้งนั่นแหละ หรือ ห้า ครั้งก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เลย อืมโอ้โหจังวะ โอ้โหโหจัง ผมใช้คำนี้เลย โอ้โหจังว่า เดี๋ยวก่อนนี่มึง แอล อาร์ ประเภทอะไรเนี่ย โกคู เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูร่าง Standby Skill บ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนี่ยผม โอเคครับ ร่าง Standby Skill จะเป็นอุบุออกมารับตีนแทนนะครับ ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์นะครับ มารับตีนอย่างนี้ รับรองว่าต้องมีทีเด็ดแน่นอนนะครับผมก็พลังป้องกันบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอ้โห สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแม่เจ้า <laughs> บวกโคตรเยอะเลย เหมือนเบต้าเลยนะ โดนมารับตีน ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ต่อลูกแก้วที่เก็บได้อย่างนั้นนะหรือ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ลูกแก้วที่เก็บได้คือไม่ไม่กำหนดนะครับเมื่อว่าเป็นสีอะไร what the what the คือแบบ อืม มันจะมีตัวอะไรมาตีมันเข้าวะ <laughs> เอ้ย แล้วก็ guard all attack เมื่อเก็บลูกแก้ว มากกว่าสามหรือเท่ากับสามโอ้ จะใช้ได้ต่อเมื่อเอ่อปรากฏตัวครั้งแรกซึ่งไม่ติดอยู่แล้วไงคือกูไม่ติดอยู่แล้วไง คือแค่เก็บลูกแก้วกูก็แค่ไป god แล้วอะ def บวกไปสามร้อยแล้วเก็บลูกแก้วลด damage ที่รับลงอีกถามจริงเหรอเราจะเก็บลูกแก้วไม่ได้มากกว่าสามลูกเลยเหรอ ไม่มีทางผมใช้คำว่าไม่มีทางครับโอ้โห ไม่มีทางตายเอางี้ดีกว่านะครับผมไม่มีทางตาย บวกพลังป้องกันให้กับเพื่อนๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงคิบวกสามนะครับผมสอง turn หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาพร้อมทั้งเปลี่ยนลูกแก้วสีอะไรก็ได้นะครับยกเว้นสีม่วงเป็นสีม่วงแล้วก็ลด เขาเรียกว่าลบการโจมตีประเภทหมัดอะไอที่มันประเภทต่อยอะ โอ้ โอ้ต้องบอกว่าฝนจริงๆนะฝนบ้านผมก็ตกด้วยถ้าเกิดมีเสียงฝนแทรกต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ที่อ่านมานี่คือ Standby Skill ไม่ต่างเอ่ออาจจะดูทรงคุณค่ามากเลยเพราะเปลี่ยนลูกแก้วมากเอาเป็นว่าดีดีเลย Standby Skill ก็ดี โอ้เป็นตัวที่ที่เก่งแล้วกัน <laughs> ไม่ได้จะพูดนะครับเก่งมากๆเลย Standby Skill นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกร่างหนึ่งดีกว่าอันนี้ของจริงแล้วนะครับผมไปดูอีกร่างเลย มาครับผมร่างสุดท้ายแล้วนั่นคือซุปเปอร์ไซย่าสี่ Full Power แม่เจ้าโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> อ่ารีเลือด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ครั้งหนึ่ง guard all attack หนึ่ง turn ว้าวยังมีให้นี่นะมึงเก่งไม่พอนะคือแบบ มึงไม่ต้องให้ก็ได้นะความจริงอะให้มาก็ดีหนึ่ง turn ก็โอเคแล้ว แล้วก็ฮะ เดี๋ยวนะการันตีว่าติด critical อ๋อ การันตีนะครับว่าติด critical สาม turn ที่ปรากฏตัวมาโอ้โหเดี๋ยว โกงปะเนี่ย อันนี้คือโกงปะเนี่ย สาม turn เลยนะเว้ย บอสตายก่อนเปล่า <laughs> ในความคิดผมว่าบอสตายก่อนเปล่า สาม turn นี้นะบอสน่าจะตายไส้แตกเลยนะฮะคีบวกเจ็ดโอ้โห Attack and Defense นะครับเพื่อนๆ บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โหแล้วก็การบวกคีบวกสองเมื่อเก็บลูกแก้วสีโอ้โหสีม่วงรวมถึงลูกแก้วสีรุ้งเท่ากับว่าเราเก็บสีสีม่วงนี่คีบวกสี่เลยนะ โอ้ แล้วเกิดเก็บลูกแก้วสีอื่นนะครับก็คีบวกหนึ่งเหมือนล่างต้นนะครับ โอ้โหมันเก่งจังวะ attack บวกอีกร้อยห้าสิบเมื่อโจมตีด้วยท่าโอ้โห ร้อยห้าสิบโจมตีด้วยท่าไม่ตาย สามร้อยห้าสิบแล้ว สามร้อยห้าสิบแล้ว และโอ้โหแล้วมีโอกาส great นะครับเมื่อมึงจะมีโอกาสและมีโอกาส great ที่จะเป็น critical เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายใหญ่ มันเอามาใช้หลังสาม turn ใช่ไหมเพราะว่ามันการันตีติดคีอยู่แล้วอ่ะกูงงเหลือเกินนะฮะขอโทษขอโทษนะหยาบอีกแล้วกู <laughs> ตรงนี้หยาบบ่อยมันตกใจนะเพื่อนมันเก่งจริงอ่ะเก่งจนแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งเวอร์ไปโป้เนี่ย มันการันตีติดคีอยู่แล้วอ่ะแล้วอืมก็ก็หลังจาก turn ที่ที่สามแล้วมั้งเอามาช่วยตรงนี้ก็โอเคนะคือจะได้เกมยาวจะไม่มีปัญหานะครับ great นี่คือเจ็ดสิบนั่นเยอะมากๆและบวกพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนานห้า turn เลยนะว้าว ลด ลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่บวกพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดอีก ยี่สิบห้า เมื่ออยู่ตำแหน่งโจมตีแรก โอ้โห เป็นทั้งโจมตีเป็นทั้งแท้งโอ้โห มันจะมีอะไรสุดกว่านี้อีกวะ แม่เจ้าใครจะเอาพี่ลงครับนี่เอ้ยผมโทษทีลืมบอกถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย stack พลังโจมตีแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn stack พลังป้องกันเหมือนเดิม ถ้าไม่ตายก็คือ boost พลังโจมตีแหละ โอ้โห คือแบบ นิยามของคำว่าเก่งกว่าแปดปีเฮ้ยผมว่ามัน ถ้าพอมาดูเงี้ย ผมยังไม่อยากบอกว่ามันเก่งกว่าแปดปีไหมแต่เท่าที่อ่านมา ตาม paper อะ โอเคเพื่อนๆไม่อยากจะพูดคำนี้เลยว่ะ ของจริงว่ะตัวเนี้ยอันนี้บอกเลยนะของจริงว่ะ ไม่มั่นใจว่า damage จะบวกสามร้อยห้าสิบหรอแต่สามร้อยห้าสิบคือเยอะนะเว้ยเพื่อน <laughs> สามร้อยห้าสิบนี่คือเยอะนะ ผมว่ายังไงก็เก่งอ่ะ หนึ่งในห้าไม่ต้องหนึ่งในห้าหนึ่งในสามไอ้นี่เบียดขึ้นมาแล้ว ผมว่ามันเก่งกว่าแปดปีบัวอ่ะผมว่าเก่งกว่าในความที่ผมนะ แต่เก่งกว่าแปดปีไหม เท่าที่อ่านมาผม ผมผมขอไปลองก่อนผมไม่อยากจะพูดเลยอ่ะคือแบบ paper มันดูดีมากเลยเมื่อนมันยังไม่ได้มาเล่นจริงอ่ะแต่ paper นี่คือ god แต่ paper นี่ดูเหมือนจะจะจะโหดกว่าแปดปีแล้วนะเท่าที่อ่านมาเนี่ยคือมันมัน perfect อ่ะ มัน perfect ตัวละครเป็นตัวละครที่ perfect มากอ่ะเออมันดูแบบดูดีอ่ะแต่เราต้องมาดูทีว่าตอนลด damage ที่ได้รับลงเนี่ยมันจะดีตามที่มันเขียนโม้ไว้หรือเปล่า <laughs> โอ้แต่ แล้วไงอ่ะเพื่อนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ตำแหน่งแรกแล้วไงอ่ะใครแคร์วะใครตีเข้าวะบอสตีมาร้อยเข้าห้าสิบอ่ะ โอ้ไม่อยากจะไม่อยากจะคิด เอาเอาเป็นว่าเอาว่าผมเปิดแล้วกัน ห้าร้อยเม็ดอะ <laughs> ห้าร้อยเม็ดลุงบันให้กูเถิด ห้าร้อยเม็ดอะผมเจอกันมาวันไหนวะ น่าจะมามาวันที่ ไม่รู้ว่ามาวันไหนนะแต่ผมเปิดแน่นอนนะครับผมก็ พรุ่งนี้มี live stream แสดงว่าน่าจะมาวันศุกร์ เจอกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมกลับจากที่ทำงานมาน่าจะ set stream แล้วก็ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันถ้ามาวันที่สามสิบนะก็เต็มตัวครับผมผมให้ตอนนี้ผมให้สูสีแล้วแต่ยังไม่ไม่กล้าบอกว่ามันเก่งกว่าแปดปีไหมขอไปลองกับตัวจริงๆก่อนแต่เท่าที่ดูมานี่แม่งแม่งว้าวซ่ามากแล้วก็โอ้โหโหดแน่นอนน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ของมันต้องมีผมใช้คำนี้เลยนะ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าของมันต้องมีนะครับเพื่อนๆเซิร์ฟ global ไปเปิดแปดปีให้เรียบร้อยก่อนนะยังไม่ต้องคิดถึงไอ้ตัวนี้เลยแค่ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันหลังจากนี้จะมีตัวนี้มาและเก่งมากด้วยนะครับเพื่อนๆไปรอไปลองตอนนั้นเลย เออไม่ต้องรีบไปเอาโฟกัสให้แปดปีก่อนและไอ้ตัวนี้มันจะมาเติมเต็มทำให้แปดปีของเพื่อนๆน่ะเก่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำว่าต้องมีติด ถ้าถามว่าผมว่าตัวอะไรที่ต้องมีติด ไอ ดี ไอตัวนี้กับแปดปีนี่แหละต้องมีแหละ <laughs> เก่งจริงใช้คำนี้เลยเก่งจริงเก่งจริง <laughs> เก่งโคตรเก่งโคตรเลยเนี่ยโอ้โห ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นดีเนี่ยดีเนี่ยผมเก็บเพชรไว้ผมยังไม่ไปเปิด โกคูม่วงเกือบแล้วเกือบมือลั่นแล้วนะเกือบแบบ เกือบเปิดแล้วดีนะมาแบบโอ้โหใจใจนิ่งพอไงผมกะแล้วเว้ยว่าเซิร์ฟ global มีแปดปีมาใช่ไหมเซิร์ฟ Japan เชื่อเหรอว่าลุงบันน่ะมันจะปล่อยให้เซิร์ฟ Japan เหงาอ่ะไม่มีทางเพื่อนๆมันจัดตัวนี้มามันมันมาเหมือนกับ มันมากบกระแสแบบเอามาไม่ให้คนเซิร์ฟ Japan เหงาอะว่าเฮ้ยไม่ต้องเสียใจนะคนเล่นเซิร์ฟ Japan กูจัดโกคูที่แบบว่าความสามารถแม่งเกือบจะเก่งกว่าแปดปีด้วยซ้ำไป แล้วกลับกันนะผู้เล่นเซิร์ฟ global เล่นเหงามาเป็นเดือนๆลุงบันมึงไม่เอาอะไรให้เขาเลย เนี่ยแหละครับเพื่อน มันคือการของการรักลูกไม่เท่ากัน นะครับมีอยู่จริงครับเซิร์ฟ global ที่เขาว่าเป็นเมียน้อยอ่ะอันนี้จริงนะเว้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะมันคือความจริงด้วยที่คนเขาบ่นกันว่าแม่งคือลูกเมียน้อยพี่เซิร์ฟ global อ่ะเฮ้ยมันจริงด้วย <laughs> ดูดิดูเซิร์ฟ Japan เอาตัวอย่างนี้มา แม่งกลบกระแสแปดปีเซิร์ฟ global มิดเลยผมใช้คำว่ามิดเลย ใครแม่งไฮไปกันนะถามจริง คนเล่นเซิร์ฟ Japan อย่างผมแม่งรู้สึกฟินเลยโอ้โห สุดยอดนะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคนเล่นเซิร์ฟ global จะด่าผมนะขออภัยด้วยนะแต่ผมแนะนำว่าไปเปิดแปดปีได้ก่อนถ้าคุณเปิดแปดปีได้แนะนำครับ จัดไปเดี๋ยวจะมีคลิป อ่าแนะนำว่าควรจะเปิดใครดีแปดปีสองตัวนั้นเดี๋ยวมาแน่กูจะทำมันต้องทำแล้วล่ะเพราะอาทิตย์หน้ามันมาแล้วเดี๋ยวต้องรีบทำให้แล้วล่ะผมว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นมาแล้วผมใช้แปดปีจนช่ำแล้วเนี่ยผมชอบตัวไหนมากกว่ากันและอัพอะไรดีกว่ากันเดี๋ยวจะมีแนะนำในคลิปนั้นแน่นอน นะครับผมเนาะก็น่าจะช่วยผู้เล่นที่กำลังจะกลับมาเล่นเกมนี้ได้ดีหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็สุดท้ายไอ้เนี่ยอัพอะไร โหไม่ต้องถามมั้งเนี่ยอัพอะไรเพื่อนขนาดนี้ตีติดคีขนาดนี้นะครับอัพเบิลนะครับ potential ลงเบิลได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามนะครับอัพเบิล เบิ้ลรัวๆเลยปลดเส้นทางมาอัดเบิ้ลไปนะครับ คีไม่ต้องก็ได้สำหรับผมนะไปอัพหลบดีกว่าสำหรับผมนะสำหรับผมนะคีผมอาจจะไม่อัพเลยถ้าเกิดเปิดได้ซ้ำนะสาธุขอให้เปิดได้ซ้ำผมจะไม่อัพคีเลยเพราะว่าตัวไม่มีคีอยู่แล้วผมจะอัพลงเบิ้ลนำหลบตามคีผมไม่อัพเลยถ้าเป็นผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรว่านี่คือตัวละครที่เก่งกว่าแปดปีไหมสำหรับเพื่อนสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้แต่สำหรับผมผม ขอให้มันอยู่ในระดับเดียวกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอเล่นตัวจริงก่อนถ้าพอเล่นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าไอ้นี่แหละแม่งของจริงอันดับหนึ่งไม่หนีแน่แต่บอกเลยไอ้เนี่ยหนึ่งในสามอ่ะมีมันแน่นอน <laughs> มันเก่งมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนประมาณนี้บ้าเลยล่ะไปดูถ้าไม่ตายก่อนโอ้โหเกือบแล้วคุณเกือบลืมดูถ้าไม่ตาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูท่าไม่ตายกันนะครับผม โอเคครับ อันนี้ผมเข้ามาดูใน Facebook กลุ่มของเรานะ ผมหาไม่เจอว่าใน Twitter อ่ะ ก็เลยใช้ Facebook นี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นแอดมินคนเดิมนะ คุณภาวินเอามาลงให้ เอ้ย โทษทีว่ามันไม่ใช่ท่าไม้ตายว่ะ มันถ้าไม่ตายมันอยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอว่ะ ก็ดูไปก่อนแล้วกัน <laughs> รู้มีท่าไม้ตายมาแล้ว ลืมไปว่ามันยังไม่ official ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยมาดูก่อนว่ามันเป็น มันคือ standby ดูนี่ก่อนแล้วกัน ผมหาไม่เจอว่ะ
全部俺に分けて。
มา โอ้โห โคตรเท่
超最終決戦で行こうじゃねえか。
ก็เป็น คมจัด เอาก็ทำไม่ตายด้วยว่ะ กูงงอะไรของกูเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เปิดนะโทษที มันเขียนว่า standby skill อ่ะ อืม เอ้ย อันนี้ เอ้า มันคือ teaser มันเรียกน้ำย่อยแล้วครับเพื่อนๆ จบเลยครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมเนาะ ก็โอ้ไอเราก็เรียกว่าจะเป็นท่าไม้ตายอะไรโถเอ้ยนะครับ ก็ขอบคุณคุณภาวีมากๆเลยนะผมก็น่าจะเป็น standby skill ป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยว โอ้โห แล้วพรุ่งนี้ผมจะว่างมาไลฟ์ไหมอะเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาเรามาวิเคราะห์แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมครับผมไงที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม